สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนาะน่าจะคุ้นกันแล้วล่ะเพราะว่า ก็ ผ่านวันเกิดน้องมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเสื้อก็ใส่เปิดตัวกันมานานแล้วนะครับก็เป็นใครไม่ได้นะครับก็น้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับและน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับก็ เรื่องที่จะพูดถึงน้องโยเกิร์ตในวันนี้เนี่ยต้องพูดถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับก็คือ เรื่องของงานจับมือที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องของ ไลฟ์ที่ผ่านมาที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับก็ไล่ตามลำดับนะครับก็เป็นเรื่องของงานจับมือก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่ง ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอน้องโยเกิร์ต YOGHURT มาทั้งสองวันนะครับวันเสาร์เนี่ยแบบ จัดหนักๆจัดเต็มจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเจอแบบแวบๆนะครับเพราะว่าบัตรเราก็ไม่ได้ เหลือเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะมาว่าในส่วนของวันเสาร์ก่อนนะครับวันเสาร์เนี่ย ก็ผมจะเข้าไปหาน้องสองรอบนะครับแล้วก็เป็นรอบที่แบบ อยากทำอะไรพิเศษ บ้างนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาที่เวลาเข้าไปหาโยเกิร์ตตลอดเนี่ย ก็จะเป็น แนวแบบว่ามีบัตรใบหนึ่งเข้าไปจับน้องวันละใบแล้วก็จบ ยังคุยอะไรกันไม่ได้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ให้ทงให้ทัดค่อยไปเจอกันอีกทีอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นผมกับน้องเนี่ยจะคุยกันแบบ แปดวิแปดวิกันมาตลอดนะครับยกเว้นตอน two shot ที่แบบยาวๆหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็ ไฮทัดก็สามวิไปสามวิไปอะไรเงี้ยนะครับรอซื้อนงซื้อน้ำอะไรประมาณเนี้ยก็แบบไม่ได้คุยกัน ยาวๆ กันสักเท่าไหร่รวมถึงไอ้กิจกรรมพิเศษประเภทว่า อ่า one shot เป่ายิงฉุบอะไรเนี้ยไม่ค่อยไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยอ่ะไม่ได้ทำเลยนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องทำอะไรพวกนี้เก็บเอาไว้บ้างเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับรอบนี้ one shot ก่อนเลยนะครับก็เขาก็มีข้อความให้เลือกใช่ไหมว่าอะไรยังไงนะครับก็ เอ่อ นั่งจิ้มจิ้มดูแล้วก็เอาข้อความให้กำลังใจดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเกิดท้อๆก็เปิดคลิปบนดูเอาก็ น่าจะมีน้องนะคลิปของน้องที่น้องทำให้ก็น่าจะมีความสุขได้นะครับก็เลยเลือก ข้อความที่เป็นเรื่องของการให้กำลังใจนะครับแล้วก็ เข้าไปยื่นให้น้องนะครับน้องก็ จัดเต็มมาเลยนะครับจัดเต็มมาเลยแบบ โอ้ เราก็ฟินฟินนะครับก็อ่ะไปดูกันได้
ไรโอเคเหมือนเดิม
ใช่
หนึ่งสองสามหากแม้ว่าอยากยอมแพ้เท่าไหร่พี่อ้ำก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะสู้ๆกับทุกเรื่องนะขอบคุณที่คอยเขียนกระทู้ให้หนูนะหนูอ่านอยู่เสมอเลยขอบคุณมากๆค่ะสู้ๆกับทุกเรื่องเลยเป็นกำลังใจให้เสมอโยเกิร์ตเป็นกำลังใจให้พี่อ้ำนะ
อ่า
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววนมาใหม่เดี๋ยววนมาใหม่อ่า
อ่ะประมาณนี้นะครับก็ ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆนะครับคืออ่ะถึงมัน จะมีบทเป็นโครงไว้บ้างแต่ผมก็สัมผัสได้เลยว่า น้องพูด ทุกข้อความออกมาด้วยความจริงใจจริงๆนะครับผมแบบโอ้โห มีความสุขมากๆคือตอน <laughs> ถือกล้องกดถ่ายไปเราก็แบบเออ มีความสุขเนาะมีความสุขจังเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบ เออ มีความสุขอะอธิบายไม่ถูกอะรู้สึกว่าแบบเออมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ แยกออกไปพักผ่อนนะครับแล้วก็รอรอบใหม่อีกทีก็ อ่ะ ด้วยความที่ กิจกรรมเนี่ยมันนอกจากไอ้วันช็อตอะไรแล้วใช่ไหมครับมันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ เป่ายิงฉุบ <laughs> ทำอะไรอยู่ตั้งนานนะครับเพื่อรับการ์ดข้อความอะไรบางอย่างซึ่ง ผมอะไม่ค่อยได้เล่นอะไรตรงนี้มานานและเนื่องจาก อ่ะบัตรเรามีน้อยใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้บัตรเราพอมีอยู่บ้างก็รู้สึกว่า อยากเก็บอะไรที่เป็นโมเมนต์ดีๆเอาไว้ตลอดไปใช่ไหมสมมุติว่า น้องไม่ได้อยู่ในวงแล้วเราตามน้องได้ยากมากขึ้นอะไรเงี้ยน้องไปใช้ชีวิตใหม่ อะไรสักอย่างแล้วเอออาจจะไม่ได้ตามเจอกันบ่อยๆเหมือนทุกวันนี้เนี่ย เราหยิบข้อความนี้มาอ่านเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมครับก็เลย อ่ะตัดสินใจไปเป่ายิงฉุบดีกว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมแบบไม่ได้ร่วมกิจกรรมไอ้เป่ายิงฉุบอย่างเงี้ยมานานแล้วผมก็จะไม่รู้ว่า เขา เป่ายิงฉุบเนี่ยเขามีให้คุยได้ก่อนด้วยสี่สิบวิหรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่ได้อ่านข้อความตอนที่เขาประกาศไปด้วยก็เลยแบบ อ่าเป่ายิงฉุบเหรองั้นเข้าไปก็เป่ายิงฉุบเลยไหมสรุปไม่ใช่นะครับทีมงานเขาก็ไล่เข้าไปคุยก่อนได้ก็เลยแบบ รอบนี้ก็เลยได้ได้คุยกันยาวๆเลยนะครับคุยแบบ เออเราก็ให้กำลังใจน้องอ่ะเหนื่อยไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเรื่อง จี อี เรื่องเรียนเรียนหนักไหมอะไรประมาณนี้นะครับให้กำลังใจไปแต่ว่าน้องก็พูดกลับมาประโยคเลยว่า โอ้ถ้าหนูเหนื่อยพี่อ้ำน่าจะเหนื่อยมากกว่าหนูติดตามตลอดอะไรประมาณนี้เป็นกำลังใจให้เสมอนะโอ้ตอนนั้นคือแบบ น้ำตามันจะไหลแล้วนะคือแบบโอ้ สัมผัสได้เลยว่าเด็กคนนี้จริงใจมากๆจริงทุกอย่างเขาพูดออกมาจากใจจริงไม่ได้แบบประดิษฐ์ไม่ได้เฟกเลยอะเราเราสัมผัสจากการมองเข้าไปในดวงตาเขาแบบ พร้อมที่จะสื่อส่งสิ่งดีๆมาให้ ผมไม่ใช่ผมเดียวนะแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นช่วง เป่ายิงฉุบกันนะครับซึ่ง อ่า ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบยังไงเตรียมได้ไหมอะไรเงี้ยแต่น้องก็พูดแหละหนูจะออกอะไรที่ตรงข้ามกับกระดาษเราก็แบบอ่ะตอนนั้นเราก็มึนอีกเนาะน้องตรงข้ามกับกระดาษมันก็ต้องกรรไกรแหละจะมาออกค้อนออกเลย อ่าจะมาเป็นค้อนก็ไม่ใช่หรืออะไรเราบอกเออเราก็ตื่นเต้นแหละนะแต่สุดท้ายเออก็เป่ายิงฉุบไปแล้วก็ได้การ์ดกลับมานะครับก็เดี๋ยว ลงให้ดูนะประมาณนี้นะครับก็ เออข้อความมันก็เป็นข้อความที่แบบจากลายมือของน้องจริงๆอะนะแล้วก็พิมพ์เข้าไปอีกทีแล้วก็ โอ้ว้าวอ่าเรารู้สึกดีมากๆนะครับรู้สึกดีจริงๆก็ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับรู้สึกว่าเออ happy happy มากๆจริงๆแล้วก็ ช่วงส่ง เขาเรียกอะไรนะ ส่ง มาออกมาส่งขอบคุณน่ะเออเราก็เห็นอยู่ว่าน้องก็ออกมาขอบคุณแฟนคลับก็มีโอกาสได้โบกไม้โบกมือกันนิดๆหน่อยๆนะครับพอดีผม ต้องทำหน้าที่ในส่วนของ อ่าด้อมบ้านสัจจังที่เขามีกิจกรรมอวยพรวันเกิดให้น้องด้วยก็อาจจะแบบ ออกตัวทักทายน้องได้ไม่ได้เท่าที่ควรสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เข้าสู่วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยด้วยความที่ ผมอะ บัตรจับมือมันมันน้อยแล้วก็เลยแบบไม่ได้เข้าไปหาน้องแต่ว่า โชคดีที่ว่าเออพอเข้าเข้าไปหาน้องคนอื่นแล้วเดินออกมาแล้วที่ คาเฟ่อะเขามีขาย ขายน้ำอยู่พอดีนะครับซึ่ง มองไปเอ้าเห็นมีโยเกิร์ตอยู่ โอเครีบวิ่งเข้าไปต่อแถวซื้อใบเสร็จเลยนะครับแล้วก็เพิ่งสังเกตว่าไม่ได้มีแค่โยเกิร์ตคนเดียวมีนิวด้วย นะครับแล้วก็ มองไปที่ <laughs> แคชเชียร์มีสตางค์อีกก็คือสามคนอยู่ในบุนี้นะครับแบบโอ้ผู้ถึงว่าทำไมผู้คนขวักไขว่มากผู้คนเยอะมากหลักนั้นก็มีฮูมีไข่หวานมีอะไรไม่รู้นะครับเยอะเลย แชมป์ด้วยเออเป็นบุที่แบบโหดมากๆแชมป์อยู่แคชเชียร์กับสตางค์ นะครับ ก็ พอได้ใบเสร็จจากสตางค์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดของสตางค์เดี๋ยวก็ไปคุยในส่วนของสตางค์อีกทีนะครับผมก็มายืน ยืนรอ นะครับก็ลุ้นอยู่ว่าเราจะได้คนไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าก็ แฟนคลับน้องโยเกิร์ตก็เยอะนะครับคนก็อยากเข้าไปหาน้องโยเยอะซึ่งอ่ะเราดีใจนะครับไม่ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นปัญหาอะไรเลยแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเหมือน น้อง นิวจะว่างอยู่นานเหมือนกันแล้ว อ่าแต่เจทีมงานก็บอกน้องนิวน้องนิวว่างแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือน dead air อยู่นานมากซึ่ง ผมก็ชอบน้องนิวอยู่แล้วโอชิอยู่แล้วผมก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะครับก็เข้าไปหาน้องนิว แล้วก็คุยกับน้องนิวสนุกสนานเลยแล้วก็ บังเอิญ อ่าของน้ำที่ผมสั่งอ่ะมันมาช้าผมก็ได้แบบคุยกับน้องนิวเยอะแล้วก็ข้างๆก็เป็นโยเกิร์ตแล้วก็ พอคนที่เขารับน้ำจากโยเกิร์ตเขาออกไปก็เลยมีโอกาสได้ โบกมือทักทายโยเกิร์ตนิดหนึ่งนะครับคือจะคุยเยอะก็ไม่ได้เพราะเราคุยกับน้องนิวอยู่นะครับก็ เออรู้สึกดีนะครับกับเออการที่ ไปงานสองวันแล้วก็ได้เจอน้องโยเกิร์ต ทั้งสองวันนะครับ ก็ มีความสุขมีความสุขมีความสุขจริงๆโดยเฉพาะไอ้บุเนี่ยโคตรมีความสุขเลยนะครับมีความสุขมากๆนะครับอ่ะต่อนะครับมากันที่ไลฟ์ของน้องกันนะครับก็ เป็นไลฟ์ที่พูดเรื่องของจับมือ จี อี อะไรประมาณนี้น้องก็เฮฮาบันเทิงกันไปนะครับ ตามสไตล์ของน้องก็ต้องบอกว่าเออไม่ได้ไลฟ์น้องไม่ได้ไลฟ์มานานกันนะตั้งแต่จบจบ จี อี น้องก็ไม่ได้ไลฟ์เลยคงเคลียร์เรื่องเรียนอะไรประมาณนี้แหละใน ตอนที่เข้าไปจับมือคุยกับน้องก็ บอกอยู่ว่าเออมาไลฟ์นะอยากดูน้องไลฟ์แล้วน้องก็จัดให้จริงๆนะครับก็ถือว่าน้องใส่ใจความต้องการของแฟนคลับมากๆนะครับแล้วก็ไลฟ์นี้เนี่ยน้องมีคนถามพูดเหมือนว่าแบบอ่าเดี๋ยวปีหน้ารุ่นสามเราเป็นพี่โตแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นสอง จะทยอยออกกันไปอีกใช่ไหมครับน้องก็บอกว่า หนูมั่นใจในรุ่นสามว่าจะเป็นแบบพี่โตของวงได้นะครับซึ่ง กับคนอื่นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแต่กับโยเกิร์ตเนี่ยผม ผมบอกตรงเลยว่าน้องผมมั่นใจว่าเด็กคนนี้จะเป็น รุ่นพี่ที่ดีสำหรับน้องๆได้เพราะที่ผ่านมาน้องก็ทำได้ ดีจริงๆไม่ว่าจะการไปเชื่อมโยงกับ รุ่นสี่หรือเชื่อมโยงกับฝั่ง ซี จี เอ็ม รวมถึงการเป็นเพื่อนที่ดี น้องก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับทั้งฝั่ง วงเดียวกันหรือฝั่ง ซี จี เอ็ม อ่ะก็เห็นเลยว่าน้องคุยกับคณิ้งเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ กับรุ่นพี่น้องก็เคารพรุ่นพี่ให้เกียรติรุ่นพี่ไม่ทำตัวหลับตามรุ่นพี่ซึ่งอันเนี้ย happy มากๆนะครับน้อง ผมก็เห็นแบบอ่ะอย่างซัดจังอย่างเงี้ยน้องก็คอยให้กำลังใจซัดจังที่ ไป วันเกิดเอ่ยหรืองาน จี อี เอ่ยอะไรก็แล้วแต่ผมก็มองดูอยู่ว่า เออโยเกิร์ตเขาทำกับรุ่นพี่แบบใดแล้วผม happy มากๆนะครับก็ มีความสุขจริงๆที่ได้ตามโยเกิร์ตนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกเลยว่าน้อง น้องเป็นเด็กดีจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ ไม่ผิดหวังเลยอ่ะที่ยกตำแหน่งคามิโอชิ ให้น้องต่อจากน้องจ๋านะครับก็ รักแล้วก็เอ็นดูเด็กคนนี้เสมอนะครับก็ เดี๋ยวไปว่ากันในคลิปอื่นๆต่อนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ